สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู ไข่กบที่มีอายุได้ 24 ชั่วโมงหลังจากที่ ผสมตั้งแต่ 24 ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็จะกลายเป็นประมาณนี้ นะครับอย่างที่เห็นในคลิปนี้ก็คือไข่กบที่ ได้รับการผสมเชื้อของตัวผู้เข้าไป ก็จะมีลักษณะสีขาวๆพร้อมที่จะฟักเป็นลูกอ๊อดนะครับ ส่วนไข่กบที่ไม่ได้รับเชื้อตัวผู้หรือไม่ได้รับการผสมจะมีลักษณะ เป็นสีดำๆนั่นคือลักษณะของไข่ที่เสียแล้วนะครับแล้วก็จะเน่าเสียไปนะครับ สำหรับ อายุของไข่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 24-36 ชั่วโมงนะครับที่จะฟักเป็นตัวลูกอ๊อดนะครับถ้าหลังจากนั้นไปโอกาสที่ไข่จะเน่าเสียก็มีค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ ไข่กบนะครับฟักหรือไม่ฟักนั่นก็คือสภาพของแสงแดดในแต่ละวันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ไข่กบนะครับเปอร์เซ็นต์การฟักออกค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าวันไหนท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับหรือจะมีฝนโอกาสที่ ไข่จะไม่ฟักมีสูงนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเน่าเสียก็มีสูงเช่นกันนะครับ ถ้าหลังจาก36ชั่วโมงถึง48ชั่วโมงแล้วไข่ยังไม่ฟักนะครับนั่นก็แสดงว่าโอกาสที่ ไข่กบจะเสียก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ครับโดยปกติ ของไข่กบก็จะนะครับเป็นแพลอยติดกันนะครับ ก็จะ รวมๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับเนื่องจาก ไข่กบก็จะมีวุ้นนะครับที่ห่อหุ้มตัวอ่อนนะครับหรือว่าห่อหุ้มลูกอ๊อดไว้ก่อนที่จะนะครับเจริญเติบโตมานะครับก็จะมีส่วนของที่มองเห็นขาวๆนั่นก็คือส่วนที่จะนะครับพัฒนาการมาเป็นลูกอ๊อดนะครับ ก็จะมีวุ้นนะครับห่อหุ้มด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นอาหารของลูกอ๊อดด้วยนะครับ พัฒนาการของตัวอ่อนก็จะเริ่มจาก นะครับ ขาวๆนะครับสีขาวๆที่เห็นนะครับก็จะกลายเป็นลูกอ๊อดนะครับเมื่อโตขึ้นนานไปนะครับก็จะ วุ้น ก็จะเริ่มหายไปนะครับส่วนที่มองเห็นขาวๆนั่นก็คือ จะเป็นส่วนของท้องนะครับเวลาโตขึ้นมาเป็นลูกอ๊อดนะครับแล้วก็จะเป็นอาหาร ของลูกอ๊อดด้วยนะครับนั่นคือลักษณะของ พัฒนาการของลูกอ๊อดนะครับที่จะฟักตัว ใน 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ นำไข่กบที่มีช่วงอายุ 24 ชั่วโมงมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเพราะหลังจากนี้ไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็น ตัวลูกอ๊อดตัวเล็กๆแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็นำมาแชร์ สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะครับในส่วนของลูกอ๊อดที่ฟักแล้วหรือกำลังฟัก นะครับในช่วงขณะที่กำลังฟักจะนำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ